กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ กับวันที่ ยี่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่น คอกน้องเอมาเยี่ยมชมคอกน้องเอครับมื้อนี้ มาเมืองว่าน้องเอ สิมีควายตัวงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่น้องจักตัวพี่น้องมื้อนี้ เอาบ่เว้าหลายใจห้างพี่น้อง มาพบกับน้องเอกันเลยครับผมสวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีหยังมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้
มื้อนี้มีควายทองมาฝากครับผม
เป็นควายทองเนาะ
ครับผมควายทองครับผม
เป็น ควายดอนควายเผือกเด้อพี่น้อง
ครับผมยางงามเลยครับผม
อ่าควายดอนควายเผือกโอ้เจียสีเจียงดีขนาดตัวเอนี่
ครับผม
เอารายละเอียดมาก็ได้เอ
ตัวนี้เป็นแม่ทแม่สาวท้องแรกครับผม แม่สาวท้องแรกส้นสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับผม
เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับเนาะ
ครับผมแม่สาวท้องแรกส้นสูงร้อ้ยสามสิบเอ็ดบวกลบครับผม
โอ พี่น้อง เป็นควายดอนควายเผือกเลยพี่น้องท้องแล้ววะที่เอ๋
ครับผม ท้องแล้วครับ
ท้องพ่อใดครับนี่
ท้องกับเพชรลำโขงได้หกเดือนครับผม
ท้องเจ้าเพชรลำโขงเนาะ
แม่นครับผมหก
โอ้เพิ่นใส่พอดำมาเนาะ
แม่นครับใส่พอดำมาครับผม
เพิ่นใส่พอดำมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายดอนใส่พอดำมา
นี่ครับ
ท้องเพชรลำโขงได้หกเดือนมาที่เอ๋
ครับหกเดือนครับผม
หกเดือนเพิ่นสูงไรปานใดเนาะครับนี่
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับผม
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบ
ครับผมนี่แหละครับ
โอ้ หักเด้อพี่น้องเด้อ
เมืองผลนะครับ
คุณนะ
หน้าตายังงามครับผม
เป็นกล้วยเผือกที่ผิวผิวเกลี้ยงดีนะเอ๋เนาะ
ครับผมนะครับ
ผิวเกลี้ยงดี หนางามนะพี่น้องตัวนี้
หน้างามครับกล้วยสาวทองแรกครับผม
<coughs> เป็นกล้วยที่ หนางาม
นี่ครับ
หัวใหญ่เออ
หัวใหญ่ครับผม
ว่าตันดีพี่น้อง อ่าคุณนะอ่าถ้าขนาดพี่น้อง
นี่นะครับผม
สีเพิ่นไหม จุดเด่นเพิ่นก็คือขวัญนะพี่น้องตัวนี้
ครับผม
เออเป็นควายที่ขวัญดีบักคักเลยเอาพาพี่น้องมามือใกล้ๆคุณนะอ้าหน้าตาเพิ่นไหม
ขวนสองทางกับมีครับผม
มีขวัญสองทางเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม
ขวัญสองทาง กระบาลใหญ่หน้าเขาเปิดพี่น้อง
ประมาณนี้ ครับผม
คุณนะ เออปักเผาย่อนย่อน
เดี๋ยว
แข้งขาใหญ่ๆได้อพี่น้องเด้อ นี่มาเมืองขวัญหาบเงินหาบทองเพิ่นไปนี่ นี่ได้อพี่น้องคุณนะ นี่ขวัญหาบเงินหาบทอง
เกี่ยวไปพุ่นแล้วครับ
ตกสวงบ่เอนี่เขาเอิ้น เกือบตกสวง
ครับเกือบเกือบครับผม
เนี่ย เกือบตกสวงนะพี่น้องแต่ว่าเป็นกล้วยที่ขวัญดีมาขนาดพี่น้อง
ครับผม
อ่าพาพี่น้องมาเมืองไทยไปนี่เอาหันมาทางนี้ก็ได้เอมันเป็นยอดแสงครับผม ป้าดพี่น้อง เมืองเอารถเมืองไทยเพิ่นพุ่นนะ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
อ่า ไทยบักนาวตัดเป็นบ่เอนี่
แม่นครับผม
นี่ล่ะไทยบักนาวตัดพี่น้อง พุ่นนะ หัวหางเงาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับนี่
แข้งขาดี เล็บงาม
เรียบงามครับผม
เออควายตัวนี้เล็บงามนะพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับเอาไปมึง
พุ่นนะเล็บบ่กบบ่ขี้เนาะเอเนาะ
ไปมึงมุ้งกว้างๆครับเอา
เล็บบ่กบบ่ขี้ ลำโตเพิ่นกา ยาวอยู่พี่น้องเป็นควายที่อ้างดียาวดี
ครับผม
ห้อยบ่มีตำหนิบ่ล่ะเอ๋แม่นบ่
ผมมีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิจักหม่องเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับผม
เอาเป็นควายทองเป็นว่าเป็นควายดอนควายเผือกเอาขอฟังราคากันนะเอ๋บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะเอ๋เนาะ
ครับสี่หมื่นเก้าครับผม
แม่พี่น้อง
นี่แหละครับ
ควายจังไหนมาถือคักถือแง่แท้ ควายดอนเด้อพี่น้อง
หวยทองครับรับประกันทองครับผม
เออควายดอนควายเผือกแล้วกระท้องอีกต่างหาก
ครับผม
ท้องได้หกเดือน
ครับผม
เออได้หกเดือนเป็ดลำโขงพี่น้องรับประกันท้อง
รับประกันทองครับผม
รับประกันท้องรับประกันตำหนิ
แม่นครับผม
เออรับประกันท้องรับประกันตำหนิแล้วพี่น้องเด้อ เอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามา โอ้คักขนาดพี่น้องตัวนี้
นี่แหละครับ
คนน่ะ
ส่วนสูงบ่หลายดอกครับแต่หังเนี่ยหนังดีผิวพรรณดีครับผม
สีผิวไหม เป็นควายที่อนาคตไกลเลยเนาะ
ครับผม
เออควายสาวท้องแรกได้อพี่น้องเด้อเอออนาคตเพิ่นอีกไกลพี่น้อง เออเมืองเอาโลดพุ่นน่ะ
เป็นตะเลียงครับ
สีผิวเกลี้ยงเกลี้ยงเลย บ่มีกะเลยเนาะเอ๋เนาะ
ก็มีแน่นิดหน่อยครับผม
เออแต่ว่าโดยรวมก็โอ้คักขนาดพี่น้อง
นี่แหละครับ มีกับว่าหลายบันไดดอกครับก็พอมีนิดนิดน้อยๆครับผม
เอาพี่น้องเมืองคักๆพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เอาอย่างให้เพิ่นมึงเอาไปกินน้ำอ๋อนี่เอาทายมึงสิไอ้อ๋อกินน้ำอ๋อนั่นนะ
เอาพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาเด้อ อ่าควายเผือกแล้วก็เป็นควายทองอีกต่างหาก พี่น้องคักขนาด พุ่นน่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาทนะเนาะ
แมนครับสี่หมื่นเก้าครับผม
ราคานี่ก็ โทรมาคุยกันอีก
แมนครับต่อรองได้ครับผม
เออ ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
อ่าไปส่งฮอดบ้านฮอดนาคอคือเก่า เอาพี่น้อง
นี่แหละครับเมืองไทยเพิ่นเนี่ยบักใหญ่เพิ่นครับเมืองหุ่นเมืองไทยเมืองค้อเพิ่น
อ่า เอาพี่น้อง
เมืองไทย
วันนี้มีตัวเดียวเลย
มีตัวเดียวครับผม
มีตัวเดียวเอามึงสูใจได้พี่น้อง คุณแม่ถ่ายไหม คุณแม่ พี่น้องเอาพี่น้องมึงเอาได้พี่น้องเนอะ เอา ตอนนี้กำลังมองหาโอ้คักขนาดพี่น้อง โดยเฉพาะขวัญเด้อพี่น้องตัวนี้ เป็นควายที่ขวัญดีขนาดเลย หน้าตาวงเขางาม เอาพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาเอาลงไปนอนน้ำเลยไปนี่
เป็นห้วน
<laughs> เป็นหวานพี่น้องเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาครับแม่นี่เป็นแม่ท้อง
นี่แหละ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบท้องเพชรลำโขงได้หกเดือน น้องเอมีหลอดมีใบครบชุดเป็นไหมเอ
แม่นครับครบชุดครับผม
คลิปตัวท้องพร้อม
แม่นครับมีหอด
มีเอ่อมีคลิปตัวท้องรับประกันท้องรับประกันตำหนิ
คลิปตรวจให้ครับผม
อ่าท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาเพิ่นเปิดไว้ในราคาสี่หมื่นเก้าพันบาทราคานี้ก็ยังต่อรองกันได้นิดหน่อยอยู่เลยเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
เอ่อต่อรองได้ การซื้อแล้วก็น้องเอก็ไปส่งฮอดบ้านฮอดนาคอคือเก่าแล้วพี่น้องเอาน้องเอฝากเบอร์โทรไปให้พี่น้องเฮาหน่อยมันเลย
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้า แปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะเอ๋เนาะ
แม่นครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันน่ะท่านใดอยากวิดีโอคอลก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกกับมาเมืองได้ที่บ้านทับไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องโตเดียวครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ